วันนี้คุณหยอง
แต่ยังไม่ได้ลองเสียงแบบนี้
จะมาทำอาหาร ไก่ อันนี้ไก่อะไร
กระเบิงสูตรเลื่อมพัวไปเลย
สูตรหนึ่งหัว เป็นไก่อะไรครับ
เป็นยัง
สอยแค่นั้นจะสอยทำไม
เอาเดี๋ยวนี้มันเข่าเนื้อซื่อแหมมากนะ
หมายกันมันเข้าเนื้อ
เป็นยังก็ต้องให้เสียงแบบนี้อะ
เสียงแบบไหน อ๋อย ไก่เอียบหรอ มีเครื่องหรือยัง
ไม่มีละ
จะทอดวะหรือยังนะ
ทอดอยากให้มันหอมๆบ่ล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปเอาตะไคร้มาให้เขาเขาสิเอียบใส่ตะไคร้
เหยียบใส่แต่ไข่นึกว่าเหยียบใส่น้ำหอมจังหอม เหยียบใส่น้ำหอมเลยวะเนี่ย
ครับ ม่อนกินผู้เดียวบ่ล่ะ เขาไม่มีน้ำยาอันนี้อยู่เด้
โอ้ยน้ำลาย
น้ำยาโคลีดอนกินมา
คาริดอน ชอบกินมาละ
เดี๋ยว เขาจะเหยียบมาให้มอนกินได้
ก็ไม่เห็นเตรียมเคียงเอียงเลย
เอาเขาจะเหยียบก่อนไง เครื่องกับเหยียบที่พวก เราจะไม่เหยียบเรื่องเกะกะเพื่อนที่ แล้วเดี๋ยวเฮียนใดฟักหยังวะที่ดังเฮียน
เงี้ยแต่อ้วนจำห้องเกิดอยู่
โอ้ เฮ็ดหยังกินเนาะ
หมากัดเพิ่นว่าเราจะมาว่าเงินอยู่
โอ้ หมาลามอยู่ซื่อๆเนาะ บ่จำใจละ
หน้าคือขาวจูนพูน ถ้าซอยไก่ก็คือละเด้อ
นี่แมงลง
มาแต่นี่บ่หรือว่ามันลั่น มาแต่มันลั่นบ่
มาแต่มันด่านนี่เหรอลงมาหัน เบ็ดผ้าโกย่างดีถึงว่าแม่งลง
อะไรคือเบทาโก
ร้านขายหมูขายไก่
อ๋อ ดึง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  อ๋อมันกระทาซอยเป็นแซ่บแล้วนะ กินนิบเลยเลยวะน่ะ
เบิ่งตอนเอียบให้เป็นตาแซ่บคัก
ใส่เคียงเหยียบ
โอ้เฮาต้องใส่หยังหลายใส่แต่ผงชูรสก็พอละ
ใส่สุรสก็แซ่บแล้ว
ใส่แต่ผงชูรสก็กินขาดแล้ว
ถึงจะเหยียบพุ่นวะหรือว่าไม่เหยียบพริก
เหยียบเพียจ้า
ทำไมถึงเหยียบพุ่นอ่ะ
ผงชูรส ผงชูรสรสดี
ใส่เคียงเหยียบขอเป็นเคียงเหยียบเลยวะเนี่ย
ได้จ้า ผงชูรสรสดี
โอ้วันนี้เฮ็ดทำไมสมนะครับเนี่ย
น้ำตาลเข้ามาใส่ ใส่บอก
แล้วแต่ หนังคุยมีนะครับผม
น้ำตาล
ภาพยนตร์ สนใจสั่งได้ครับ
อยากให้มีรสชาติหวานบ่ล่ะ
ทรงคนทรงแฟตครับผม
เอาน้ำตาลใส่นิดนึงเนาะ เอาหวานบ่
อันนี้คือบ่ไปเก็บเนี่ย
เอาหวานบ่
บ่เอาพ่อมหอมอ่ะ เอาพ่อมหอมโอ้มันจะน่าเชียบแล้ว
เอาหวานบ่เรามันจะมีแบบหวานกับบ่หวาน
เออ เฮ็ดเถอะ
ไม่กินหวานหรอกเดี๋ยวอ้วน
ไม่ตัดต่อแล้วนะครับเอาสดๆเลยนะครับ
จ้า
ใส่วันเนี่ย
เกลือดิ เนี่ยต้องกินคันอยากให้แซ่บมันจะบ่เค็มปลาแรมต้องเอาเกลือใส่น้ำตาลจี๊ดนึง รสดีที่นั่นก็เออยังตั้งนาน
อืม
ไม่ทางดากคน ก็ลืมกระเทียม รสดี ใส่มันลงไป แนวมันจะแซ่บ
อืม
ที่เด็ดของเรามาต้องที่เดียวนะ นี่ใช้ชูรสก็รสดีก็แซ่บแล้ว โอ้ยอย่ามาใส่ตอนอย่ามาทายตอนใส่ผงชูรสจากไอ้ข้าเจ้า
อืม
ปูมามิ
เสียงหมอลำเนาะบ่ได้ไปหรอกแล้วครับ
มีทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืนด้วยหมอลำ
เพราะว่ามื้อน้อยอยู่ต้องไปเอาแนวมาขาย
อันนี้เขาแกะไปไงไม่ยังไม่ได้แกะ
อืมแกก็เอาแล้ว
เขามีทั้งกลางเว้นกลางคืนได้ไหม แม่น
ในอยู่ด้วยมั้ย
เอาฮอนขึ้นหลัว
ถ้าผ่านไปแต่ว่าพื้นที่มันนั่นเขาหันใส่เฮียนเขาเจ้าไหม
เอาเขาเจ้าฉลองวันเกิดเขาเจ้าไหม
อืมเขาเจ้าแบบว่าบ่ได้
บ่ได้ให้คนเข้าไปเมืองเจ้
มา
คือขันไฟเมืองกับจองเมืองข้าง
อยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่ง
แต่มันก็อยู่ข้างทางนั่นแหละ
อยากไปเบิ่งก็ต้องไปเบิ่งอยู่บ้านนั้นพ่นสีแรง ฉันอยากไปด้วยฮะพี่
ไปใส่เชฟ
เพราะว่าอยู่บ้านพ่นสีเขาเจ้าจังงันให้คนเบิ่ง
คลิปนี้ตัดต่อปะเนี่ย
เราจะเจ้าเขา
บ่ต้องตัดหรอกมั้ง เชฟหยองกระทะเหล็ก แล้วใส่แต่กระเทียมแซ่บแล้วนะ โอ้แบบ โอ้ย เชฟสมัครเล่นนอก
ซอยกระเทียมบ่แม่นคือผัวซอยซ่าเลย บ่เซียนเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แม่เอียบไก่บ่เอียบหวานเด้อเดี๋ยวพ่อบ่กิน
คนเลยเหรอ
โอ้ยเอ็นพอแก้ว
เอามือยำยำยำหมดเจ้า
มึงใส่ถุงเลยลูกขยันมาได้ก็คันกัน
คิดยากหยังมาบ่ได้เป็นคนเฮ็ดอะ
อ๋ออย่างตู้ก็ว่ามาเลยพี่เดือน
มอจะบ่เข้าไปซอยเฮาเป็นคนอยู่ผู้เดียว
อืม
เอามาให้หน่อย ใช่ดอกมือปลาว่ามีตู้ข้าวขายให้แล้ว
มึงจะวิธีเหยียบพอแล้วล่ะ
หอมบ่คัก
ฮะ
หอมบ่คัก
นี่นี่ก็ได้ไว้ใส่ทางไว้เขานั่นด้วยนี่
จ้า
เฮ้ย พอบางนาคนเหยียบนะ
โคตรหอมอะมอ หอมรสดี
อืมกินแล้วผมลุกหัวลุกหัวหลอน
ตู้แล้วลูกเอาออกมา
จ้า
พอแล้วเบิ่งได้วิธีเหยียบพอแล้วล่ะต้องเบิ่งต้องทอดดอก ไม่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 
เหยียบไก่แบบบาน
ไก่บ้านๆเนาะ
เอาเข้าเสียงที่ข้างนอก
ๆแต่รสชาติบ่บานเด้อย่าง
รสชาติหยังภัตตาคารบ่
โอ้ เดี๋ยวดูดฮ้อนเอามือพุ่นล่ะ
โอเคโอเคพอแล้ว
ร้านนี้ขายได้ไหม